เห็นแล้วมันก็ขนลุกไม่ได้ท่านทั้งหลาย มีโยมหลายคนเขาบอกว่า เกิดมาก็เคยแต่หล่อทองคำหล่อเงินหล่อทองเหลือง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะหล่อทับทิมนี่จะหล่อยังไง วันนี้จึงต้องการสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นแก่อำเภอแม่สาย เขาให้อาตมาเกิดที่กรุงเทพ แต่คงจะต้องมาตายที่แม่สายนี่แหละ เพราะฉะนั้นก่อนตายก็อยากจะฝากอะไรไว้ให้เป็นอนุสรณ์ สำหรับ อำเภอแม่สายแห่งนี้ เดี๋ยวอาตมาคิดว่า ถ้าท่านอยู่ทานข้าวเพลด้วยข้าวกลางวันด้วย องค์หลวงพ่อคงจะสำเร็จโดยยังไม่ได้ตกแต่ง น่าจะสำเร็จนะครับ อีกประการหนึ่งท่านทั้งหลาย อุโบสถหลังนี้เหมือนพ่อหนานกลิน เพื่อเป็นพ่ออาจารย์ สั่ง อิมพอร์ตโดยตรงมาจากเชียงใหม่ เชิญตัวยากคุณโยม พ่อหนานคนนี้เชิญตัวยากต้องล็อกคิวไว้ เหมือนที่ท่านได้บอก อุโบสถหลังนี้นั้นสร้างขึ้นมาจาก ดำริของเจ้าพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ โดยอยากจะสร้างอุโบสถหลังนี้โดยถอดแบบ มาจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วกรุงเทพ อาตมาก็ถามหลวงพ่อในตอนนั้นว่า อาตมาอยู่เมืองเหนือ ทำไมไม่สร้างแบบเหนือ หลวงพ่อก็บอกว่า วิหารก็เหนือแล้วไง วัดอื่นก็เหนือ ก็อยากจะสร้างโบสถ์เนี่ยให้มันเป็นเอกลักษณ์ของภาคกลาง เอาไว้ให้คนแถวนี้เขาได้ดู เพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยไปวัดพระแก้วกรุงเทพจะเห็นว่าภายใน จะสูงแบบนี้ เมื่อตอนที่สร้างโบสถ์เสร็จ หลวงพ่อท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นปูหินอ่อนอะไรเสร็จหมดละ ท่านก็มองมาคือท่านทำฐานชุกชีไว้คุณโยม ที่ฐานที่ลายปูนปั้นเนี่ยท่านทำไว้ แล้วท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะหาเลิกผานาทีดีๆแล้วจะมาหล่อพระพุทธรูปหน้าตักสี่สิบนิ้ว ให้ประดิษฐานบนฐานชุกชี อาตมาก็เลยบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ในเมื่ออุโบสถหลังนี้จำลองมาจากวัดพระแก้วกรุงเทพ ท่านทั้งหลายสังเกตไหมว่าวัดนี้ไม่มีทางขึ้นด้านหน้า หมายถึงทางเข้า วัดนี้เวลาจะเข้าต้องเข้าด้านข้าง ใช่ไหมหน้าโบสถ์ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นด้านข้างก็คือเหมือนวัดพระแก้วกรุงเทพทุกอย่าง ก็เลยเรียนหลวงพ่อว่า ในเมื่ออุโบสถหลังนี้ถอดแบบมาจากวัดพระแก้วกรุงเทพ ทำไมไม่สร้างพระเนี่ย แล้วก็บุษบกเอาไว้ หลวงพ่อท่านก็นิ่งไป ท่านก็บอกว่า แล้วเธอจะไปเอาหยกที่ไหนสี่สิบนิ้ว อาตมาก็บอกว่าหลวงพ่อครับ ในเมื่อจำลองวัดพระแก้ว ก็ให้จำลองบุษบกด้วยสิครับ เราจะได้ประหยัดองค์พระ องค์พระนี้มีหน้าตัก สิบหกจุดเก้า นิ้ว จะ สิบเจ็ด ก็ไม่ได้ ตัดเข้าหน้าหิน นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมา หลวงพ่อเลยบอกว่า งั้นเธอจัดการทำทั้งบุษบก ทำทั้งพระ เราเลยเงียบไปเลยโยม เพราะตอนนั้นอาตมาไม่มีตังค์เลยคุณโยม ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์นะโยมนะ ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ โยมต้องฟังให้ดีๆนะ เดี๋ยวโยมจะคิดว่าตอนนี้มีตังค์ ก็เลยเกิดเป็นองค์พระขึ้นมา เมื่อก่อนเนี้ยท่านทั้งหลายขออนุญาตแล้วกัน มันหายใจไม่ทัน ปกติแล้วเนี่ยองค์พระเมื่อก่อนจะมีสบายเป็นสบายตาข่าย แล้วก็เอาพลอยมาประดับ อาตมาก็ขึ้นมานั่งทำวัดทุกวันทุกวันเราก็มองหน้าพ่อเรา ศีรษะของท่านก็โล้นนะครับ เหมือนพระยังไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยดำริอยากจะสร้าง อยากจะสร้างเครื่องทรงขึ้นมา พอสร้างเครื่องทรงขึ้นมาเนี่ย คณะศรัทธาพ่อออกแม่ออกโดยเฉพาะคนแม่สายสังเกตไหม วัดนี้จะไม่มีการประกาศโฆษณาตามสี่แยกใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเอาซองไปแจกให้พวกท่าน อาตมาใช้แบบนี้คุณโยม ใครที่เคยเป็นเจ้าของพระ ใครที่เคยเป็นเจ้าของสถานที่ให้เขามาเอง เหมือนอย่างวันเนี้ย นี่พูดตรงๆนะ อาตมาก็ไม่หลอกยายตะวันฉายนะ แกก็พาคณะมาเอง เนี่ยคือขออนุญาตอธิษฐานเอาไว้ โยมแม่ของอาตมา ตอนนั้นยังไม่ตายอยู่กับอาตมา ถวายทองคำให้อาตมาครั้งแรก สองร้อยบาท อาตมาตกใจนะคุณโยมนะ แกให้น้องสาวหิ้วมา เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาจะไปนั่งคุยกับแกทุกเช้าหลังจากฉันเช้าเสร็จ แม่เป็นยังไง สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง อามานี่อาภะ แกเป็นคนจีน แกก็เรียกอาภะ อาภะมานี่ เดี๋ยววันนี้ว่าจะให้ขนมหรือ เนาะ อาตมาก็ไปนั่งคุย แกเอาผ้าแบบสมัยก่อนที่เขาห่อส้มอะ โยมนึกออกใช่ไหม ผ้าทาทา แล้วก็ให้อาตมา อาตมาก็คิดว่าขนมเหมือนทุกครั้งที่แกเคยเก็บให้อาตมากินฉัน อาตมาก็ยก ว่าทำไมมันหนักวะ เปิดออกมาตกใจคุณโยม สิบแท่งนะครับ แม่บอกว่าเอาไปเป็นทุนประเดิม พอได้ทุนตรงนี้ท่านทั้งหลาย อยากจะบอกท่านทั้งหลายว่า เครื่องทรงชุดฤดูร้อนนี้ วัดไม่ได้เสียเงินซื้อทองคำแม้แต่สลึงหรือเฟืองเดียว ทองคำเกิดจากการถอดสร้อย ถอดแหวน ถอดกำไล ถอดอะไรต่างๆที่เป็นทองคำออกมา แล้วเราจะแยกอัญมณี คือเพชรพลอยต่างๆออกมา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ชุดฤดูร้อนนี้เนี่ย เมื่อทำเสร็จแล้วได้รับการชั่งน้ำหนัก จะมีน้ำหนักถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทกับอีก หกสิบ สตางค์ ไม่เท่าไหร่ แค่ สิบสอง กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จึงบอกท่านทั้งหลายว่า ไม่ได้เสียเงินซื้อ มีครั้งหนึ่งท่าน สมเด็จพระเทพท่าน รู้ข่าว ท่านก็ตรัสถามอาตมา ว่าเครื่องทรงเนี่ยมีกี่ชุด แต่ท่านไม่ได้บอกให้สร้าง ด้วยคำพูดของผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นมเหสักโขเนี่ย พูดขึ้นมามันก็เลยทำให้เรามาคิดอีกวาระหนึ่ง